ผัดมาม่า ตั้งน้ำให้เดือด เสร็จแล้วเราก็จะนำเส้นมาม่าลงไปลวก ดูให้สุกพอประมาณเสร็จแล้วตักขึ้นพักเอาไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนเราก็จะใส่ไข่ลงไป ผัดให้ไข่สุก หลังจากนั้นก็ใส่ผักกะหล่ำลงไป ผัดคลุกเคล้าให้พอผักสลบเสร็จแล้วเราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไป ใส่ไส้กรอกลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แครอท เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย ผัดมาม่า